ความรักคืออะไรคะ คือเห็นคนที่เรารักมีความสุข แน่ใจไหม ถ้าเขามีความสุขที่จะไปมีกิ๊กอะสักสามคน มึงแน่ใจไหมว่ามึงมีความสุข ความรักคือความสบายใจและซื่อสัตย์ต่อกัน บางคนไปอ่านมา ความรักคือความสบายใจ ดังนั้นฉันต้องหาคนที่ถูกใจฉัน คนที่เข้ากับฉันได้ กูจะบอกเลยว่าบนโลกใบนี้ไม่มีใครเข้ากับเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องมีความไม่เข้ากันบ้าง เพราะเขากับเราไม่ใช่แม่พิมพ์เดียวกันนึกออกปะโตมาในสภาพแวดล้อมโรงเรียนก็ไม่ได้เหมือนกันอยู่คนละห้องอะไรเงี้ยไม่มีทางเลยที่คุณจะได้สบายใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยแล้วคือการยอมรับในตัวตนของเขาส่วนใหญ่ยอมรับได้ปะพอถึงเวลาจริงมันกินเหล้าทุกวันเลยความเข้าใจในตัวตนของเขาพอถึงเวลานั้นเราก็ไม่สามารถจะเข้าใจในตัวตนของมึงได้มึงชอบเที่ยวกลางคืนทุกวันกูก็ไม่สามารถความรักคือการให้พอเราให้แล้วเราก็จะรู้สึกว่าอยากให้เขารักส่วนใหญ่เวลาที่เราจะจีบใครอ่ะเราก็อยากให้เพื่อให้เขา say yes กับเราป่ะแล้วถ้าเขาไม่ตอบรับกลับมาเนี่ยเราเป็นไงสุดท้ายเราจะเลิกทำเราจะเลิกให้ไม่มีใครยอมจีบใครได้จนอายุแปดสิบหรอกจริงไหมมันเป็นไปไม่ได้ป่ะเราชอบที่จะให้เพราะว่าเรารู้สึกดีกับตัวเองที่เราได้รับรักตอบเราก็เลยชอบความรักคือความอุ่นใจสบายใจมาที่ข้อนี้อุ่นใจสบายใจแปลว่าอะไรรู้สึกยังไงสำคัญเพราะว่าเราอยากเป็นคนสำคัญของใครสักคนนึงมึงลองนึกสภาพดูว่าถ้าเราบอกว่าความรักคือความใส่ใจแล้วเขาไม่เคยใส่ใจเราเลยแล้วเราใส่ใจอยู่ฝ่ายเดียวเราให้อยู่ฝ่ายเดียวเกิดอะไรขึ้นเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราไม่สำคัญแล้วนะเขาสำคัญกับเราแต่เราสำคัญกับเขาไหมดังนั้นเราจะเริ่มรีเช็คตัวเองแล้วว่ากูไม่สำคัญแล้วว่ามันจะอบอุ่นไหมไม่มีทางได้อบอุ่นดังนั้นเท่ากับว่าเวลาที่เราใส่ใจกันเราจะได้ความสำคัญพอเราได้ความสำคัญมาปุ๊บเราก็จะถูกใจว่าเราชอบความรักคือสิ่งพวกนี้ความรักคือความสบายใจสบายใจมึงนะถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่สบายใจที่จะทำเขาจะอยากทำให้ไหมก็จะเริ่มเหนื่อยนะก็จะเริ่มไม่ถูกใจไงเพราะเราบอกว่าเราได้ความสบายใจถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่สบายใจที่จะทำให้อะมันก็จะฝืนถูกไหมล่ะดังนั้นอีกฝ่ายหนึ่งจะเกิดการถูกใจไหมและชอบไหมไม่พอไม่ชอบจะเกิดอะไรขึ้นเริ่มไม่อยากแล้วว่ะเพราะตอนแรกเราเราอยากได้ไงความอยากเป็นเจ้าของเนี่ยเมื่อกี้ใครบอกว่าความรักคือความอยากโคตรเก่งเลยมันคือกิเลสอย่างหนึ่งที่เราอยากได้เราอยากให้เพราะเราอยากได้เราอยากให้เขาสบายใจเพื่อให้เราสบายใจด้วยที่จะทำให้เขาเราอยากได้รับการใส่ใจเพราะเราอยากได้ความสำคัญเราอยากได้ความอบอุ่นเพราะเราก็รู้สึกว่าปลอดภัยมีแต่ความอยากได้อยากได้เมื่อกี้นิกกี้พูดทุกอันถ้าใครได้ยินดีๆมันคือความอยากคำว่าอยากหมดเลยนะเราอยากได้ความสบายใจเพราะเราชอบความสบายใจด้วยเหมือนกันใช่ไหมเราอยากได้ความสุขเพราะเราไม่ชอบความทุกข์เราอยากให้เพราะเราอยากได้เราอยากอบอุ่นเพราะเราอยากปลอดภัยเราอยากได้ความใส่ใจเพราะเราอยากสำคัญมีแต่อยาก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 เราอยากได้ความเข้าใจเพราะความเข้าใจทำให้เรารู้สึกดีถ้าเขาเข้าใจเราเราจึงอยู่บนความสบายใจเราอยากได้เขาเป็นเจ้าของที่เราอยากเป็นเจ้าของเพราะว่าเราอยากรู้สึกมีค่าดังนั้นเท่ากับว่า ความรักคือความอยาก แค่แกนกลางเดียวก็คืออยาก ถ้าอีนี่อยาก และอีนี่ไม่อยากเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่ได้ไปต่อ